ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งสิงหาคม โปรดใช้วิจารณวิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม เบ่งปันแต้ม สิบหน่วยบน แบบ สี่ตัว แต้มสิบหน่วยบนแบบสี่ตัวนะ ศูนย์สองห้า ศูนย์สองสี่ห้า ศูนย์สองสี่ห้า แบ่งปัน สี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัวให้ พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้มิด ชุดสองตัวล่าง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สองสามสองสี่สองห้า สามสามสามสี่สามห้า แปดสามแปดสี่แปดห้า แบ่งปันรวมสิบสองชุด ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็ เต็ม ครบล่าง เต็มครบร้อยสิบหน่วย ก็แนวทางที่ผ่านมาก็ผ่านนะ เต็มสิบหน่วยบนแบบห้าแบบหกตัว แนวทางใหม่นี้ครับ สี่ห้าเจ็ด เก้าหนึ่งสาม สี่ห้าเจ็ด เก้า หนึ่งสาม หกตัวนะแบ่งปันหกตัว ต่อไปครับผมใบนี้ บอลล็อก บนล่าง แนวทางบนล่างกลับตัวนะ แบ่งปันหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกแล้วก็หนึ่งเจ็ด แบ่งปัน สองคู่ให้พิจารณา กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วยต่อไปครับผมใบนี้โค้นสุราษฎร์ อดีตผ่านนะอดีตสรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวทันที่แล้วก็ แนวทางที่แล้วก็ผ่านแค่สองตัวนะ สี่สองนะ แนวทางที่แล้วสรุปแล้วหลุดไปนะผ่านแค่สองตัวสิบหน่วย แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปันห้าหกเจ็ด หกเก้าหนึ่งแล้วก็ห้าหก จับชุด ห้าหกห้าห้าหกหกห้าเก้าห้าห้าเก้าหก ห้าหนึ่งห้าห้าหนึ่งหก หกหกห้าหกหกหก หกเก้าห้าหกเก้าหกหกหนึ่งห้าหกหนึ่งหก เจ็ดหกห้าเจ็ดหกหกเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเก้าหกเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกนะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากเลยไปต่อกันเลยใบนี้ ใบนี้ครับแนวทางชุดสามตัวหกสามสอง สองเก้าศูนย์ สี่หกสาม หกสามสอง สองเก้าศูนย์สี่หกสาม ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ ราศีกุมราศีราศีกุมนะ แบ่งปัน คัดคู่เด่นบนล่าง หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด และก็หกเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหกเจ็ดเน้นหนึ่งหกนะ เน้นหนึ่งหกท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็น แนวทาง ท่านผู้ชมใบนี้ก็ เป็นอดีตนะเป็นอดีตเนาะ เราผ่านไปใบนี้ครับนะ ใบนี้แบ่งปัน คู่ล่าง สองสี่ และก็ชุดบนห้าหกสาม ห้าหกสามนะ หมอหมูนะหมอหมูแบ่งปันนะหมอหมูแบ่งปัน ให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชม เจนุช ขอกอดฝัน เก้าสี่แปดสี่ศูนย์สี่ หกสามห้าสามแปดสาม เก้าหกแปดหกศูนย์หก หกสี่ห้าสี่แปดสี่นะ เจนุชนะเจนุช ขอกอดฝัน ไปต่อ สิงห์โคราช เบ่งปันสามกับเจ็ด หกสามเจ็ด สามเจ็ดห้า หกเจ็ดหก สามหกสามเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดหกนะ สามเจ็ดหกสามเจ็ดสามเจ็ดห้าหกเจ็ดห้า สามหกสามเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ครับ ชวโรคสิบบนชูน สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองชูน หนึ่งสองสามสี่ สรุปแล้วผ่านสองนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะชูน สอง ชูนสอง ต่อไป ครับผมใบนี้ แนวทางใหม่นี้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์กับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สองศูนย์ศูนย์ห้า ชูนหกแล้วก็ชูนเจ็ดนะ ชูนห้าชูนหกแล้วก็ชูนเจ็ด เบ่งปันชูนสามตัวให้พิจารณา ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ แนวทางที่แล้ว เบ่งปันสองสูตร หกและก็หนึ่งสองจับคู่ หกหนึ่งหกสองผ่านสองหก ผ่านแบบ ผ่านแบบกลับตัวนะท่านผู้ชม ผ่านแบบกลับตัว ต่อไปแนวทางใหม่ <coughs> โทษทีครับแนวทางใหม่นี้ครับผม เบ่งปัน สามกับ เจ็ดแปด จับคู่สามเจ็ด จับคู่ สามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะ สามเจ็ดแล้วก็สามแปดนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางแต้มครบบุญ แต้มครบบุญหลักร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปัน แต้มครบร้อยสิบหน่วยบน แบ่ง ปัน หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม แบ่งปันหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสาม ก็แบ่งปันหกตัวนะแบ่งปันหกตัว แบ่งปันหกตัวหกแต้มให้พิจารณา อดีตที่แล้ว ก็ผ่านเต็มเก้านะ ผ่านเต็มเก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ราศีกรกฎ ราศีกรกฎนะ ก็แบ่งปันแนวทางสิบหน่วยล่าง สิบหน่วยล่าง สามเจ็ดแปดเก้าสอง สามเจ็ดแปดเก้าสองนะอดีต ก็ยาวๆนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสามเจ็ดแปด เก้าสอง ห้าตัวนะแบ่งปันห้าตัวนะ ต่อไป ใบนี้ ดับ ดับเหลือเด่น ดับเหลือเด่นนะ ก็แบ่งปันดับหลายสูตรนะ เก้าสูตรเลยดับ ศูนย์หนึ่งสี่เก้า ศูนย์หนึ่งสี่เก้า ก็เหลือเด่นที่ สองสามห้าหก เจ็ดแปดนะ เบ่งปันดับสี่ตัวก็เหลือหกตัวให้พิจารณาท่านผู้ชม ไปต่อกันเลยครับใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมครบล่างนะ ใบนี้แนวทางครบล่างแบบห้าตัวนะ อดีตสรุปแล้วอดีตสรุปแล้วผ่าน อดีตสรุปแล้วผ่านนะแนวทางใหม่นี้ครับผม สองสี่ห้าเจ็ดแปดนะ สองสี่ห้าเจ็ดแปดนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน แบ่งปันห้าตัวนะ แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไป ครับใบนี้เอ้ยเต็มสอนอบูน เต็ม สิบหน่วยบูนเต็มสิบหน่วยบูน แบบห้าตัวนะ เต็มสิบหน่วยบูนแบบห้าตัว ก็แบ่งปันสองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งสองสี่ห้าเจ็ดหนึ่ง แนวทางที่แล้วหนึ่งสาม สี่หกศูนย์ สี่หก เก้าสองนะอดีตก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ดับเหลือเด่นหลักน้อยบน เบ่ง ปันดับสี่ห้าหกแปดนะสี่เถียว สี่เถียวสี่ศูนย์นะก็เหลือเด่นที่หนึ่ง สองสาม เจ็ดเก้า ศูนย์ ดับไปแล้วสี่ตัวก็เหลือหกตัวให้ พิจารณาแนวทางหลักหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ก็เบ่งปันตัวเดียวนะเบ่งปันตัวเดียว เก้านะเบ่งปันเก้าตัวเดียว อดีตก็สรุปผ่านนะ แนวทางวิ่งบนล่าง แนวทางวิ่งบนล่าง เก้าตัวเดียว ไปต่อกัน ใบนี้ครับเบ่งปันแนวทางหลักร้อย เบ่งปันแนวทางหลักร้อยแบบสองตัว สองศูนย์ สองศูนย์อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสองศูนย์เบ่งปันสองตัวให้พิจารณา แนวทางหลักร้อยนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับใบนี้เอ้ยแนวทาง สามตัวแล้ว แนวทางครบบนแล้วก็จับชุดสามตัว สองตัวด้วยท่านผู้ชม ก็เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้นะ แบ่งปันครบบน จับชุดสองตัวเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าแปดหกศูนย์ชุดสามตัว เด่นหก เด่นสองตัวบนนะท่าน ก็แบ่งปันหลายชุดนะเคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอได้เนาะ ท่านนี้ก็แบ่งปันอีกหนึ่งมุมด้วยนะขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะท่านใดที่สอบผ่านนะสอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆ ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ดับสิบหน่วยบน ใบนี้ก็เป็นแนวทางดับสิบหน่วยบน แบบตัวเดียวนะ ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ดับผ่านไหมเอ่ยผ่านนะ ดับสิบหน่วยนะดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ดับหกตัวเดียวดับตัวเดียวหกนะ ดับหลักสิบ และก็หลักหน่วยหลักสิบและก็หลักหน่วย บนนะท่านผู้ชม ต่อไป ราศีราศีกรกฎสิบบน ราศีกรกฎเบ่งบานสิบบน จากฝั่งซ้ายไปขวาสี่ตัว หกเก้าหนึ่งสอง หกเก้าหนึ่งแล้วก็สองนะ เบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา อดีตที่แล้วเจ็ดหกศูนย์สองผ่านสอง เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเก้าหนึ่งสอง ต่อไปครับผมใบนี้ดับสิบล่างสามตัวตัว ดับสิบล่างแบบสามตัว หนึ่งสามเจ็ด เบ่งปันดับหนึ่งดับสามและก็ดับเจ็ดนะท่านผู้ชม เบ่งปันดับ สามตัวให้พิจารณาในท่านดับสิบล่าง ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยท่านผู้ชม ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง สามเถียว สามเถียวครบร้อยสิบหน่วยนะอดีตผ่าน สองสี่หก สามสองสี่ในท่านใหม่นี้ครับหกเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์สอง จับชุดหกห้าศูนย์ หกห้าสอง และก็หกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดสอง เจ็ด เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าสอง เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดสองท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมากเลย ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปันนะ ก็จับชุด เลือกเอาเองนะนะเลือกเอาเอง ต่อไปครับผมใบนี้ลากหน่วยล่างแบบสามตัวท่านผู้ชม ในท่านใหม่นี้ครับผมสองสามแปด สองสามแล้วก็แปดนะ แบ่งปันสามตัวนะแบ่งปันสามตัวให้พิจารณา สองสามแปดนะ ขอบคุณมาก ถ้าผู้ชมคลิปนี้เรา เจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม